ดาล หายใจใช้กรรมนี่เหรอ หลักของวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลหรือยังไง ทำความเข้าใจกับวิชา เนาะ อย่างนั้นเนาะเพราะมันมีประเด็นอยู่ คนสงสัยวิชาของเรามันใช่ทางไหมใช่ไหม ไปไปฟอกเยอะๆเลย ฟอกด้านนู้นก็ได้ ฮะ อ๋อได้ได้ยินไหมล่ะ ตัวนี้มันมีไหม เออวิชา อืม วิชาสงสัย วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานนะเนาะ เออ ทำความเข้าใจกับวิชาธรรมะโลกกรรมดาน ใช่ไหม เออ
แล้วเดี๋ยวมันก็ต่อเนื่องจาก
เออ
ธรรมยาน
อืม ทำความเข้าใจกับวิชาเนาะ อืม ได้ ได้ยินหรือยังโอเคนะ อ่าเริ่มเริ่มต้น พร้อมแล้ว โอเค เอา เดี๋ยววันนี้เรามาเข้าประเด็น วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดาน คนน่ะสงสัยเยอะ ว่าใช่พุทธศาสนาไหม ใช่หลักของพุทธเจ้าของเราไหมหรือว่ามัน แนวทางที่ผ่านมานั้น มันมีหลายอย่างที่ที่คนสงสัยอย่างเช่นธรรมยานก็ดีจิตยานก็ดีสามโลกก็ดี อ่าส่วนมากนะที่ อ่าเราปฏิบัติแล้วนี่มัน มีอะไรที่พิเศษ มากกว่า ที่อื่น นี่คือการหายใจใช้กรรมของเรานี่วิชา วิชาเราต้องทำความเข้าใจกับวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานก่อนวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานเนี่ยคือเรา เราใช้พลังงาน ใช้พลังจิตของเราหรือว่าใช้แนวทางการปฏิบัติ เพื่อเปิดทุกอย่าง ให้คนรู้จริงเห็นจริงตามความเป็นจริงของสิ่งที่มี ที่พระเจ้าของเราตรัสเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทพเทวดาก็ดีจิตวิญญาณต่างๆก็ดีที่ มีการหมุนเวียนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของ ของดวงจิตต่างๆนะซึ่งในพุทธศาสนานั้นนะมีอยู่แล้ว ในพุทธศาสนาพูดถึงนรกพูดถึงสวรรค์พูดถึงนิพพานอยู่แล้วพูดถึงเมืองมนุษย์อยู่แล้วนะแล้วก็พูดถึงกฎเกณฑ์แห่งกรรมอยู่แล้ว นี่คือหลักหลักที่พุทธศาสนาที่แท้จริงคือพูดตามความเป็นจริงที่มีที่เป็นที่เห็นที่รู้อยู่ ที่ที่สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย อ่า ล้วนแต่หมุนเวียนเปลี่ยนไปก็เรียกว่าเป็นวัฏจักร ก่อเกิดธรรมชาติอยู่เนี่ยนี่นี่คือหลักของความจริงทั้งหมดในจักรวาลนี้มันมีอยู่นะ ตรงนี้แหละที่นี่นี่พุทธเจ้าของเรานี่ ตรัสรู้ความจริงในอริยสัจสี่นั้นน่ะ นะก็คือทุกข์กับความดับทุกข์นั้นนั่นคือ การเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกเนี่ย มันย่อมทุกข์อยู่แล้ว มันเป็นทุกข์อยู่แล้วถ้าเกิดมันต้องตายอยู่แล้วนี่แหละแม้แต่จะไปอยู่ภพภูมิไหนตามกรรมเนี่ย ที่เราทำมาไว้นี่ ทำบาปนรกทำบุญสวรรค์ ทั้งทั้งนรกทั้งสวรรค์ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะก็เวียนว่ายตายเกิดอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นนี่คนน่ะ ก็ยังเข้าไม่ถึง เอ่อที่ผ่านมาน่ะ คนยังสงสัย อ่าสงสัยในคำสอนของพระเจ้าอ่าสงสัยในเรื่องของจิตวิญญาณ สงสัยในพลังงานต่างๆอ่าที่ที่พระเจ้าตรัสเนี่ย ในเมื่อเข้าไม่ถึงมันก็จะมีความลังเลสงสัย ยิ่งยิ่งเราใช้ตำรามากๆนี่เราก็จะไม่เข้าใจ นะเราก็จะสงสัยเรื่อง ผีเข้าเจ้าทรงมั่งสงสัยเรื่อง การปฏิบัตินะในในของมหายานมั่งในของวชิรยานมั่งอันนี้คือ เถรวาทนี่ส่วนมากจะสงสัย สงสัยเยอะ นะเพราะอะไรเพราะเรายึดมั่นแต่ตำรา อ่าเราเลยไม่มีแนวทางที่จะไปปฏิบัติให้มันถึง แน่ ส่วนส่วนสาย มหายานหรือ วชิรยานนั้นนะเขาก็หย่อนยานในเรื่องของ อ่าเรื่องของธรรมวินัยนะเราก็จะเห็นความแตกต่างนะ เห็นความแตกต่างอันนั้นเป็นเป็นหลักแห่งความเชื่อ ของ ของแต่ละแต่ละสายแต่ละ ด้านนะที่ เพราะของเรานี่เน้นเรื่องคัมภีร์เน้นเรื่องของธรรมวินัยเน้นเรื่องของพระไตรปิฎกนี่คือว่าเถรวาท นะของของที่อื่นนั่นเขาก็เน้นเรื่องของการปฏิบัติ คือปฏิบัติของที่อื่นเขาหมายถึงว่าครูบาอาจารย์เขาจะนำพาปฏิบัติก็จะไม่เน้นเรื่องของธรรมวินัยมาก เออครูบาอาจารย์ได้อะไรมาก็สอนตามตามนั้นหรือว่า หลักความเชื่อ ของสถานที่เขายึดมันยังไงก็ยึดอย่างนั้นมาตลอดอันนี้เขาเรียกว่า เหมือนเหมือนทางเส้าหลินเหมือนอะไรต่างๆที่เขาเขาทำกันมาปฏิบัติกันมาเหมือนทิเบตเนี่ย เขายึดมายังไงเขาไปอย่างนั้น ส่วนเถรวาทของเราเนี่ย เออในเมื่อเราเรายึดยึดยึดธรรมวินัยเป็นหลักเนี่ยมันก็เลยมีหลากหลาย หลากหลายยังไงหลากหลายแห่งครูบาอาจารย์ที่ เออท่านก็ไปอยู่ในป่าในดงก็ได้มาก็มา มาถ่ายทอด อ่าเพราะฉะนั้นเราจะเราจะเห็นครูบาอาจารย์มากตั้งแต่ปู่มั่นปู่ฟั่นหรือว่าครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆนั้นอ่ะอ่าก็ก็จะมีแนวทางที่ต่างกัน สมาธิหมุนมั่งก็มีอะไรต่างๆเนี่ยแม้แต่สัมมาอรหังก็ดีพุทโธก็ดีอันนี้นี่คือครูบาอาจารย์ท่านแต่ ในเมืองไทยนั้นเรายึดธรรมวินัยคือ พอได้แล้วก็เอามาเปรียบเทียบ เอามาเป็น เอากรอบของธรรมวินัยน่ะมาเป็นเป็นกฎนะเอาพระไตรปิฎกมามามาเทียบกัน ว่าตรงประเด็นไหมเนี่ยนี่คือ แล้วครูบาอาจารย์ทั้งหลายพอเข้าสู่สุญญตาแล้วตรัสรู้ตามพระเจ้าแล้วนี่ มันก็จะตรงกันหมดทุกสายมันก็จะตรงกันหมด อันนี้คือลักษณะพอเข้าสุญญตาปุ๊บทุกอย่างที่สอนไปมันก็มีแต่ความสูญเปล่า ไม่ไม่มีอะไรที่เป็นยึดเป็นแก่นสาร เออได้เลย นะเพราะว่าเราทำลายกิเลสตัณหาสิ้นซากแล้วไม่ว่าสายไหนก็แล้วแต่ในเมื่อเข้าสู่สุญญตาแล้วนี่นะการตรัสรู้แล้วนี่เพราะการตรัสรู้มันตรัสรู้เรื่องเดียวกัน กับที่พระเจ้าของเราตรัสรู้อยู่แล้วนั่นนี่คือหลักของของพุทธศาสนาที่แท้จริงเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่สายไหน อ่านี่คือประเด็นมันก็เหมือนกันหมด ขอให้เราไปถึงตรงที่การตรัสรู้ นะตามพระพุทธเจ้าของเราให้ได้นี่คือสาวก เพราะเป็นสาวกต้องตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้านี่คือนี่คือบัญญัติให้ถึงคำว่าสาวกจริงๆนะพระอริหันต์พระอรหันต์ทั้งหลายที่เดินตามจริงก็ ต้องตรัสรู้ตามพระเจ้าให้ได้อันนี้คือทุกทุกองค์เนี่ยต้องเข้าสู่พุทธะถึงจะเข้าใจในในหลักของพุทธศาสนาอย่างแท้จริง อ่าถึงจะเกิดการตรัสรู้จริง เราจะท่องเราจะบ่นเราจะอะไรต่างๆนี่ไหมว่าจะสวดอะไรต่างๆก็แล้วแต่นี่ นะมันก็จะได้แค่ รู้แค่ธรรม รู้แค่ รู้แค่โลกุตตรธรรมที่พระเจ้าสอนเท่านั้นเอง คือเราท่องอะไรเราก็เราจะรู้แค่นั้น แต่จะรู้ลึกซึ้งหรือไม่ ยาก ยาก เพราะอะไรเพราะหลักของพุทธศาสนาเป็นหลักแห่งการปฏิบัติ เออปริยัติปฏิบัติถึงจะเกิดปฏิเวทเราจะอยู่เฉยๆเราจะไม่มีทางสำเร็จได้เลย เอออ่านหนังสือมาปุ๊บจะแจ้งเลยเป็นไม่ได้ไม่มีทาง นะจะไม่มีทางจะวิเคราะห์ยังไงจะอะไรยังไงนี่ก็ยาก เพราะมันการทำลายกิเลสตัณหาทำลายอัตตา ทำลายอวิชชานี่ภายในของเรานี่ที่เรายึดมั่นถือมั่นในตัวตนอยู่ตลอดเนี่ยเป็นมานะที่ครอบงำเราตลอดมาหลายภพหลายชาตินี่มันเป็นเศษกรรมที่คอยหนุนเนื่องให้เรานี่อยู่กับอวิชชาคือความไม่รู้จริงของมันทั้งหมด นะมันยากที่จะเข้าสู่สุญญตาได้ นะนี่แหละเพราะฉะนั้นนี่วิชานี้ก็เลยต้องมาทำทำลายอัตตาด้วย การชดใช้หนี้กรรมคือหายใจใช้กรรม พอเราหายใจใช้กรรมแล้วนี่ เนี่ย กรรมนั้นแสดงออกมาเพื่อชดใช้กันความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นนั่นคือมันจะเห็นทุกข์ก่อน นะในเมื่อลมหายใจของเรานี่ ที่เราใช้อยู่เนี่ย มันจะเห็นทุกข์ก่อนในเมื่อเห็นทุกข์แล้วนี่มันถึงจะเห็นธรรม นะเพราะมันจะเข้าสู่ธรรมวิจยะ นี่คือขบวนการนี่คือวิธีการที่ที่ที่เราจะแจ้งในธรรมโดยที่ตัวเรารู้เองเห็นเอง เห็นอยู่ไหนเห็นอยู่ภายในของเราเองนี่คือคือความอัศจรรย์แห่งธรรมะ ที่มันยังมีความแตกต่างจากที่อื่น นะทีนี้ที่ที่อื่นเขาจะไม่เข้าใจเพราะเขายังทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่คนผิดเราจะไม่มองว่าใครผิด เออสิ่งที่เราทำนี่คือเรามั่นใจว่าถูกต้องที่สุดแล้วเพราะอะไรเราเดินเราแจ้งในอริยสัจสี่ เราเชื่อกฎเกณฑ์แห่งกรรม แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติเราไม่ได้ให้ท่อง เออเราไม่ให้จำอะไรมาก นี่คือคือหลักของเรานี่เราเราให้เน้นเรื่องของการปฏิบัติให้มากขึ้น อ่ารู้อย่างเดียวนี่ อาจจะรู้แจ้งทุกอย่าง เหมือนสายปู่มั่นของเรารู้พุทโธก็พุทโธจนแจ้งจนตรัสรู้ตามได้เลย อันนี้คือคือหลักเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านที่ เอาพุทโธ มานำเนี่ยนะหายใจเข้าพุทหายใจออกนี่ท่านก็สามารถแจ้งได้ก็จะมีพระอริยะเกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะในสายพุทโธนี่คือหลวงปู่มั่นเรานำพาได้นะในสายอื่นก็มีหลังหลวงปู่คงท่านนี่อ่านั่นนี่นี่คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราก็เชื่อ เราก็มั่นใจหลวงปู่คง เออทำไมล่ะ ในเมื่อหลวงปู่คงนี่ คือท่านเข้าใจธรรมะของพระเจ้าในถ้ำอรหันต์ซึ่งเราก็เข้าใจเพราะอืมมันอยู่ในนั้นเราเกิดที่เดียวกัน เออเราเข้าใจในธรรมะของพระเจ้าใน ในถ้ำอรหันต์ แล้วทำไมเราจะไม่เข้าใจหลวงพ่อคง นะนี่นี่แหละคือเราถึงเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจหลวงพ่อคง เออเราก็ประมาทท่านอันนี้คือคือความไม่เข้าใจคืออวิชชาที่ครอบงำ พอเราเข้าใจแล้วโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เออเราก็เข้าใจหลวงพ่อคงนี่ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้สอนเลยเห็นไหม เราก็เข้าใจโอ้ ขนาดเรายังอืมสบายขนาดนี้แล้วหลวงพ่อคงท่าน ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้คนอื่นล่ะ ถึงเราไม่ได้เดินตามท่าน เออแต่เราได้ช่วยนั่นเออเราไม่ใช่ลมหายใจ ของหลวงพ่อคงท่านใช้พองยุบเราไม่ใช้ลมหายใจ เออหายใจใช้กรรมก็ ก็เหมือนอยู่ในนั้นก็มีการหายใจใช้กรรมอืมแต่มันมีพองยุบอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ลมหายใจ เราก็เลยมั่นใจในลมหายใจ อย่างเนี้ยเออเรามั่นใจในวิชานี้เออ จะจะให้เราไปสอนอย่างที่หลวงพ่อคงสอนเราก็สอนไม่ได้เพราะเรา เราไม่ถนัด อ่ะมองออกไหมแต่เรามั่นใจหลวงพ่อคงของเราที่ที่เนี่ยขนาดเรายังขนาดนี้เออท่านท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ นี่เราถึงได้ได้ชื่นชมหลวงพ่อคงทั้งๆที่เราไม่ชอบ แต่ในเมื่อเราเข้าใจในที่เดียวกัน เออแล้วทำไมทีนี้มันก็กลายเป็นว่าเออเราก็นับถือไปโดยปริยาย เป็นครูบาอาจารย์ของเราโดยปริยายโดยที่ท่านจะรู้หรือไม่รู้ไม่ใส่ใจเออคนอื่นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่เรามั่นใจใน ในในสิ่งที่หลวงพ่อคงทำ นะของหลวงพ่อคงเปิดโลก พอเราเปิดโลกทีนี้เน้นเรื่องของกรรมบันดาลทำไมถึงเน้นเรื่องกรรมบันดาลก็เพราะว่าเราหายใจใช้กรรมจนกรรมนั้น เออปรากฏขึ้นในปัจจุบัน แล้วเรายังสามารถที่จะใช้กรรมให้ญาติให้พี่ให้น้องหรือให้ใครก็ได้ เพราะเราไปเข้าใจความเป็นจริงว่า กรรมทั้งหลายที่สัตว์โลกมีอยู่มันโดนบันทึกไว้ในศูนย์กลางของจักรวาลแล้ว เออ และทำไมเราจะดึงกรรมนั้นมาใช้ไม่ได้ แต่ทีนี้ถามว่า บางคนก็จะสงสัยว่าอ้าวงั้นคนก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้เออสามารถที่จะรู้อะไร ก็แล้วแต่ สิ่งที่จะเข้าไปสู่เวทีนั้นได้ จิตของเราต้องว่างต้องสะอาดจริงๆอ่าตรงนี้แหละมันสำคัญใครจะดึงโปรแกรมนั้นมาใช้ได้นี่ มันก็ต้องฝึกนะมันต้องพัฒนา เพราะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ที่มันจะสามารถเชื่อมร้อยได้นี่ มัน มันต้องมีอุปกรณ์และอะไรคืออุปกรณ์ก็คลังสมองของเรา เออออฟฟิศหรือว่าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ในคลังสมองของเรานี่แหละ ที่มันจะเป็นตัวแปรสำคัญที่เราจะเชื่อมร้อยกับอ่า พลังงานของจักรวาลได้ขึ้นกลแกรมแล้วเราจะดึงมาได้ยังไง อ่าตรงนี้เราต้องต้องพัฒนาให้จิตมันว่างจริงๆ คือคลื่นสมองของเราต้องไม่มีความสกปรก ความสกปรกในที่นี้ก็หมายถึงว่าความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆกิเลสตัณหาทั้งหลายที่มันครอบอยู่เนี่ย เออที่มัน มีความสกปรกอ่าแห่งจิตที่เราหมกมุ่นแต่เรื่องไร้สาระอยู่เนี่ยอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดังอะไรตัณหามันครอบอยู่เนี่ยอันนี้ก็คลื่น คลื่นแห่งความสกปรกมันอยู่ ข้อมูลชั่วๆข้อมูลบาปทั้งหลายที่มันมีอยู่เนี่ย นะคลื่นพลังงานพวกนี้มันก็จะครอบงำเป็นสิ่งปฏิกูลที่ทำให้คลื่นนะตรงนี้มัน ทำให้เราไม่สามารถรับคลื่นอันบริสุทธิ์ได้ นะนี่ดูดีๆนี่แหละคือคือตัวปิดกั้น ความคิดความนึกความปรุงแต่งเนี่ย มันถึงได้ปิดกั้น คลังสมองของเรานี่ เออเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่ที่มันอยู่ในสมองของเรานี่ มันไม่พัฒนา ไม่ไม่มีเสถียรภาพพอ มันไม่มีสมรรถภาพพอที่จะที่จะเปิดรับคลื่นพลังงานของจักรวาล เนี่ย คนที่มีความคิดมากๆนี่หรือว่าเรียนมากๆรู้มากๆนี่มันก็เลยเป็นอุปสรรค เออเพราะจิตมันไม่ว่าง เออจิตมันยังไม่สะอาดพอ หรือว่าคลื่นคลื่นตัวนี้เนี่ยมันมีโปรแกรมเยอะ เออเดี๋ยวทำไมมีโปรแกรมเยอะ พอเรา จะนั่งสมาธิมันก็คิดนะไอ้ความคิดเนี่ยมันทำให้ ให้เราอยู่กับเนี่ยจิตเราไม่ว่างสักที และให้ทำ สมถะมันก็ไม่ออกจากความคิดสักทีเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันอยู่นิ่งๆ เออคนที่อยู่นิ่งๆคนที่ ใช้แต่พิจารณาเรื่อยๆนี่พลังงานพวกนี้มันจะไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ถ้าเครื่องเขาเรียกว่ามันไม่เสถียรภาพพอ มันไม่เสถียรพอที่ที่จะรับคลื่นต่างๆ เออเพราะฉะนั้นนี่ของเราทั้งหมดนี่ไม่ต้องเรียนอะไรมาก เพื่ออะไรเพื่อดับความปรุงแต่ง มันรู้มากมันสงสัยมาก พอสงสัยมากมันคิดมากปรุงมาก เออมันมีแต่สงสัยพอเจอน้องก็สงสัยนี่ก็สงสัย นี่แหละก็เรียกว่ามันมี มันมีแต่วิตกวิจารอยู่เรื่อย เออองค์ฌานมันก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อองค์ฌานไม่เกิดขึ้นญาณมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เนี่ยเพราะของเราเนี่ยมันต้องเรื่องของธรรมยาน อ่าเรื่อง สิ่งทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าพลังงานต่างๆ จิตดวงจิตต่างๆเนี่ยนะทั้งจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกนี่มันต้องประสานเชื่อมร้อย เข้ามาสู่การกระทำในกายของเรากายกับจิตเนี่ยมันทำงานร่วมกัน เนี่ยถ้าเราต้องมาเป็นผู้รู้นี่แสดงว่าเราต้องเป็นผู้ว่างแล้วนะเห็นไหมองค์ฌานเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไอ้กายกับจิตมันถึงจะเห็นการประสิทธิภาพในการทำงานกันนี่แหละคลื่นกรรมต่างๆมันถึงจะแสดงออกมาให้เห็นให้ปรากฏอยู่ภายในของเรา เราไม่ได้ศึกษาภายนอก นี่คือหลักของพระเจ้าให้ศึกษาภายในหมดเลย เออทั้งรูปทั้งนามก็อยู่ที่นี่หมดเลย อันนี้คือหลักความจริงแต่คนจะมองว่าเราผิดทางมันก็เรื่องของคนมองแต่นี่คือแนวทางตรงที่สุด ที่นี้นี่ หลักของเราเราต้องมองให้ดีก่อนว่า เราไม่ได้เอามาเพื่อประโยชน์ในการ บอกหวยบอกเบอร์หรือเพื่อที่จะหาลาภสักการะใส่ตัวเอง หลักวิชานี้ พระองค์ประทานมาเพื่อปัญญาวิมุตติเพื่อความดับทุกข์เพื่อความจางคลายจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แม้แต่เราเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราตัดตัดทิ้งหมด ไม่ใช่แก่นสารที่เราต้องไปนั่งจดนั่งจำใครเป็นผัวใครเมียใคร ใครเป็นลูกใครใครเป็นศัตรูใครช่างหัวมัน เพียงแต่รู้แล้วก็ปล่อยวางเพื่อชำระหนี้กรรมกัน นี่คือหลักที่เราใช้ ไม่ใช่เอามาเพื่อก่อปัญหาอีก เออรู้สลัดตัดทิ้งเออคนนี้เป็นศัตรูก็โอโอโหสิกรรมเป็นมิตรก็โอเคเชิดชูกันก็ส่งเสริมกันไปทุกอย่างเนี่ยล้วนแต่มาเพื่อเกื้อกูล นะไม่ใช่มาเพื่อทำลายกัน นะแล้วมาเพื่อปัญญาล้วนๆเพียงแต่นี่ฟังให้ดีนะ วิชานี้คือเปิดให้รู้ความจริง และเอาความจริงนั่นแหละมันจะได้คลายออกจากอวิชชา เออที่มันปรากฏกับเราอยู่เนี่ย เนี่ยคือสิ่งเหล่านี้แหละซึ่งที่อื่นเขาไม่มี ในเมื่อที่อื่นไม่มีเขาก็สงสัยตลอด ใครก็แล้วแต่ยังสงสัยแสดงว่ายังโง่อยู่ พวกเราเข้าใจไหมนี่ คนสงสัยคือคนยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็แสดงว่า ยังโง่ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนโง่นะไม่ใช่โง่แบบดักดานนะ เป็นอวิชชาอวิชชาคือไม่รู้จริง เออถ้ารู้จริงมันจะไม่สงสัย อ่าฟังเข้าใจนะตรงนี้แต่ใครจะด่าเราใครจะว่าเราเราไม่ต้องใส่ใจ คือหลักวิชานี้เป็นการเปิดให้รู้ความจริง พุทธเจ้าประกาศความจริง เราต้องเอาความจริงมาตีแผ่ให้ทั่วโลกรู้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่พุทธเจ้าตรัสเนี่ยเราต้องเอามาพิสูจน์ให้ทั่วโลกได้รู้ กฎเกณฑ์แห่งกรรมกรรมมีจริง มาพิสูจน์ ถ่ายกรรมกันได้ทำไมจะถ่ายไม่ได้ในเมื่อโปรแกรมมันกรรมมันมีอยู่แล้ว แล้วเราก็เบิกบุญจากพุทธเจ้า แล้วก็ยังสงสัยอีกเบิกบุญได้ยังไง อ่าก็น้อมเอาความดีน้อมเอาบุญน้อมเอาธรรมมาใส่จิตของเรา เอาความดีมาใส่จิตของเราเอาไว้ นี่ บุญกุศลทั้งหลายที่พระเจ้าของเรา สร้างไว้พระอรหันต์ทั้งหลายสร้างไว้ท่านไม่ได้เอาไปนิพพานด้วย ในเมื่อเราเป็นพุทธบริษัทนี่ เราเดินตามพระองค์ท่าน เราก็เบิกสิ่งเหล่านั้นน้อมเอาสิ่งเหล่านั้น คำว่าเบิกบุญก็หมายถึงว่าน้อมเอาสิ่งดีๆที่พระองค์ทำไว้ ที่พวกเราทำเอาไว้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำเอาไว้ มาประกอบในการชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมเพื่อชำระคดี เพื่อให้สัตว์โลกทั้งหลายเกิดปัญญา เพื่อการอโหสิกรรม สัตว์โลกทั้งหลายนั้นมันมีทุกข์ นรกก็มีทุกข์เปรตก็มีทุกข์ เราก็ต้องเอาบุญให้เขาเพื่อให้เขาได้รับความเย็น บุญมันเกิดความเย็นขึ้นเออในเมื่อเกิดความเย็นปุ๊บเขาก็รับฟังธรรมจากเรา ในเมื่อรับฟังธรรมมันก็เกิดปัญญา เกิดปัญญามันก็อโหสิกรรม นี่คือการกระทำของเรานี่คือวิธีปฏิบัติของเรา เออเราเน้นเรื่องของปัญญา เราไม่ได้เอาอวิชชามาครอบงำใคร เออ ใครจะพูดยังไงใครจะว่ายังไงมันเรื่องของใครเราไม่ใส่ใจ เออแต่แนวทางของเราคืออาริยมรรคมีองค์แปดเพราะในการ เพียรละชั่วเพียรทำดีเพียรทำจิตให้ผ่องใสอย่างมีสติ เออตั้งใจทำอยู่กับอย่างนี้ นี่คือสมาธิ จิตมันตั้งมั่นอยู่กับการละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส นี่คือเดินตามพระเจ้าของเรา ทำไมจะไม่ผ่องใสล่ะในเมื่อเราใช้กรรมในเมื่อเราใช้ลมหายใจ เออจิตมันก็ว่างจิตมันก็สงบเย็นสบายเนี่ยมันก็คลายจากทุกข์ไปจิตใจมันก็เบิกบานเออ นี่คือหนทางแห่งพระนิพพานมันไม่ได้มีอะไรเป็นแก่นสารในการที่จะทำอะไร เออเราทำเพื่อสลัดตัดทิ้ง ทีนี้นี่การ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆ ปรากฏให้เราเห็นความจริง เราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นอะไร ความจริงที่ปรากฏขึ้นเราก็หายสงสัย กรรมส่งผล เรามีความทุกข์แสดงว่าบาป เออส่งผลมาให้เราแล้วเราก็ใช้ไปมันก็เกิดความสุขขึ้นเออบุญส่งผลอีกเราก็มีความสุขนะ เราก็ไม่ได้ติดในความสุขเราก็ปฏิบัติต่อทุกข์เกิดใหม่ เออทุกข์เกิดใหม่เราก็ใช้กรรมทุกข์ก็คลายไป นี่คือหลักของโพชฌงค์เจ็ดหลักของอริยสัจสี่ทุกข์กับความดับทุกข์ไม่ต้องเป็นเจ้าท่องหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่จำเป็น เราทำมันเกิดขึ้นแล้วเราเข้าใจเรารู้จริงเป็นประสบการณ์ของเรา เป็นประสบการณ์ของทุกคนที่ปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เห็น เออถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่เข้าใจ ในเมื่อเข้าใจก็แสดงว่า ยังไม่รู้เรื่อง เออถ้าพูดโง่มันก็จะมากไปอีกเดี๋ยวจะ ใช่ไหม สักมันแล้วนะเนี่ย ก็เข้าใจจุดไหมล่ะเพราะเรื่องนี้มันเรื่องจริง เราไม่ได้โอ้อวด แต่เรากำลังอวดของดี เข้าใจไหมล่ะเราไม่ได้อวดดีแต่เรากำลังอวดในเรื่องที่พุทธเจ้าของเราตัดมานี่แล้วสั่งสอนเรามานี่แล้วพาเราทำ ธรรมยานทั้งหลายนี่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแล้วแม้แต่พระองค์เองนี่จากพระโอษฐ์จริงๆทำไมถึงบอกจากพระโอษฐ์เอ้า ก็เพราะพระองค์สอนเราอยู่ภายในน่ะ เราไม่ได้ลอกคัมภีร์ แต่พระองค์มาสอนเราไปทำที่ลูกหายใจเข้าไปลูกทำลูกทำแบบนี้แล้วทำตามพระองค์สอน เราจะบอกว่าใครเพราะเราไม่เคยเสียได้ยินเสียงของพระพุทธเจ้าสักที เออเราบอกเสียงพระธรรมพระธรรมมาจากไหนก็พระเจ้าของเรา เออแล้วจะอุปโลกเขายังบอกพระเจ้ามีเลย นี่เราบอกพระพุทธเจ้ามีตัวตนจริงแล้วธรรมยานที่เกิดขึ้นเราทำไมจะบอกว่าเสียงพระพุทธเจ้าไม่ได้ล่ะเพราะเราไม่เคยได้ยินเสียงพระองค์ท่าน เออ เราบอกพ่อเราสอนพ่อเราคือใครพระพุทธเจ้าไง เออเข้าใจอย่างทีเนี้ย เราน้อมเอาพุทธเจ้าน้อมเอาพระธรรม พระองค์ก็สอนเราอยู่ภายใน เออท่านก็ให้เราสลัดตัดทิ้งให้อยู่กับความว่างอืม แล้วมันผิดตรงไหน มันไม่มีอะไรผิดเลย เพราะความว่างมันทำให้เราสว่างไสว เออมันเราจิตเราสงบเย็นสบายนั่น จนกว่าจะตรัสรู้ตามพุทธเจ้านะก็ทำไปตามนี้พระองค์ก็สอนอยู่เรื่อยสอนอยู่เรื่อย แม้แต่ครูบาอาจารย์ธรรมยานทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นทีนี้ธรรมยานทั้งหลายที่สั่งสอนเราที่อบรมเราที่มาคอยบอกคอยสอนเราอันไหนที่มรรคผลนิพพานแล้วนี่ อันนั้นคือธรรมยาน เราต้องแยกให้ออกแค่นั้นเองว่าเป็นโลกียธรรม หรือโลกุตตรธรรมถ้าโลกุตตรธรรมเป็นของพระเจ้าทั้งหมด เออจะเป็นของคนอื่นไม่ได้ เพราะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่สอนเรื่องโลกุตตรธรรม เรื่องสอนนิพพานมีแต่พระเจ้าเท่านั้นเราจะไปบอกคนอื่นไม่ได้ เพราะธรรมโลกุตตรธรรมนั้นน่ะก็มีแต่พระอริยะเท่านั้นที่จะสอน ที่จะนำทางชี้ทางเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์เขาเข้าไม่ถึงเขาก็สอนไม่ได้ เออนอกจากผู้ปฏิบัติ เออในแนวของ สัมมาทิฏฐิแล้วถึงจะสอนโลกุตตรธรรมได้ต้องไประดับหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรายังไม่ถึงเราก็เดินตามได้ แต่ในแนวนั้นเราต้องมองก่อนว่าเพื่อมรรคผลนิพพานไหมเพื่อดับทุกข์ไหมเพื่อจางคลายจากกิเลสเศร้าหมองไหมอ่าถ้าสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นการสลัดตัดทิ้งนั่นคือของจริง เราเดินตามเลย แต่ถ้าหมกมุ่นทำให้เรามีฤทธิ์มีเดชทำให้เราส่งเสริมให้เรากิเลสตัณหาครอบงำมากขึ้นส่งเสริมให้เรามีกิเลสมากขึ้นมีตัณหามากขึ้นหยุด นี่นี่คือนี่เป็นโลกียธรรมมันไม่ใช่หนทางของพระอริยะ แล้วก็เออ ตัดซะ เออ เราไม่ได้ส่งเสริมตรงนี้ นี่วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลไม่ได้ส่งเสริมเรื่องโลกียธรรม แต่เรากำลังส่งเสริมเรื่องโลกุตตรธรรม เออเพื่อดับทุกข์เพื่อจางคลายจากกิเลสเศร้าหมองเพราะฉะนั้นเราก็เลยหายใจใช้กรรม ไม่มีบ้าที่ไหนเราจะมาอยากจะมาทุกข์ เออ มันต้องเห็นทุกข์และเห็นธรรม นะนี่แหละเราเราถึงบอกใช้กรรมให้หมดเลยบาปทั้งหลายที่เราทำใช้ใช้ใช้มันใช้ได้ เออคือเราทำไปแล้วนี่ เราแก้ไขไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเราได้ เราจะยกเลิกกรรมที่เราทำไว้ไม่ได้เด็ดขาด เออนอกจากเรามีการชดเชยและเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมเนี่ยเราก็จะคลายออก เออความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานทั้งหลายที่เราทำร่วมกันมาในอดีตถ้าเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม ล้วนแต่จะเข้าสู่สภาวะปกติ สภาวะปกติก็คือไม่มีแรงกดดันใดๆเกิดขึ้น เรื่องของบาปเราก็จะ คลาย จากทุกข์ไปถ้าเรื่องของบุญเราก็จะมีความสุขมากขึ้นแค่นั้นเอง นะนี่คือคือกฎเกณฑ์แห่งกรรมทั้งหมด นะมันเป็นกฎแห่งกรรมทั้งนั้นกรรมดีกรรมชั่วที่เราทำทั้งนั้น สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนี่คือวิธีการของเรานี่คือสิ่งที่เราต้องยึดมั่นถือมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเราต้องยึดหลักกรรมหลักเชื่อแห่งกรรมเข้าไว้ เพราะฉะนั้นเราถึงเน้นเรื่อง เปิดโลกกรรมบันดาลเห็นไหมกรรมบันดาล นะเน้นว่ากรรมบันดาล กรรมคือการกระทำการกระทำในอดีตส่งผลมาให้เราต้องใช้เข้าในชาตินี้ก็ต้องมาใช้การกระทำเหมือนกัน เออ เนี่ยตรงตรงนี้แหละคือหลักที่เราต้องทำเพื่อการรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้นแล้วก็เราถึงจะเข้าใจนี่คือเน้นต้องเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับเรานี่เกิดแล้วก็ปล่อยวางเกิดรู้แล้วก็ปล่อยวางรู้แล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งใดแล้วไม่ได้เอาตรงนี้เป็นไปหาผลประโยชน์ใส่ตัวเอง อ่าเพราะเรามีกฎของเราอยู่นะทั้งสามโลกนี้ตั้งกฎเอาไว้แล้วว่าเราไม่เอาวิชานี้ไปเพื่อประโยชน์ส่วนตน นะเราทำเมื่อ เมื่อเจริญด้วยปัญญานะเราจะไม่ทำลายกติกาตรงนี้เออแค่นี้นะมันมีกฎอยู่แล้วนะ นะถ้าใครเอาไปทำเพื่อหาผลประโยชน์ใส่ตัวหรือว่าเอาไปทำอะไรที่นอกลู่นอกทาง ก็ได้รับการลงโทษเองเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเออพวกเราต้องเข้าใจด้วยว่ากฎเกณฑ์แห่งกรรมนี่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติที่เราทำเพียงแต่เราหายใจเท่านั้นทุกอย่างเป็นกระบวนการของกรรม กรรมบันดาลให้เป็นไปแล้วก็รู้ด้วยทุกอย่างรู้ด้วยตนเองหมดเลย นี่เป็นประสบการณ์ของเราล้วนๆนะเราก็เดินตามพระเจ้าอย่างนี้พระเจ้าก็มีประสบการณ์ล้วนๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวิชานี้คือทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้เห็นได้รู้ได้แจ้งได้ในนิพพานเหมือนกันนะก็น่าจะเข้าใจดีนะวันนี้ก็อาจจะเข้มข้นไปนิดนึงเสียงอาจจะดุดันก็โหสินะก็น่าจะ สมควรแก่เวลาแล้ว